ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
ถูกได้ไงวะพิษมันต้องพรทิพย์
พี่บอกไอ้อ้วนเมื่อกี้
ไม่ได้พูดพูดพรทิพย์
ไอ้อ้วน
พูดพรทิพย์
ไอ้อ้วน
ไม่ถามที่พยานเยอะแยะ
ไอ้อ้วน
อ่ะนี่นะ เอ๋
อย่า เอาใหม่
เอ๋
พูดดีๆ
เอ๋
พูดดีๆ
เออ เกลียดเก็บนิ้วต้องทำปากทุเรศทุเรศ
พูดดีๆ
เอ๋
เอ๋
รำคาญว่ะ ดูมันทิ้งขาดมากเลยอ่ะ เอโลว่า อ่ะ เอโลว่า
เอ๋หรือว่า
สรุปเอชนะครับผม
ฟังเพลงแล้วอยากจะไปต่อคืนนี้เลย
เดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว โอ้พี่เอ้ยมันเกมมันกล้วยกล้วยของมันกล้วยกล้วย
เดี๋ยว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 
อะไรอะ
เดี๋ยวเอ๋
อะไรอะ
เนี่ยต้องไว้หน้าพี่บ้างนะ
ทำไมอะ
ไม่ใช่โอ้โห
นี่เป็นลิปที่ติดทนนานนะคะ
ไอ้มุก ไอ้มุกไอ้คนคิดเกมมันเรียนอุ้ย
ฮะ
เต็มหน้าแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวกากบาทแล้วนะเว้ยเอามัน
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะพอละพอละอ่ะ
เพราะ โอ้โห โอ้โหไอ้มุก โอ้โห
พอยัง
โอ้พอเถอะค่ะพอเถอะค่ะ
อ่ะพอ
บอกเลยว่าเริ่มไม่หนุกแล้ว เฮ้ยเราเล่นมันดีนะเอาเอาทีไหมเอาทีไหม
ทำไมอ่ะพอแล้ว
ฮะ เอาทีไหม
พอแล้วมีผู้ชนะผู้แพ้เดี๋ยวเอแพ้พอแล้ว
อ่ะ